สวัสดีค่ะป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็พาดูบรรยากาศเนาะเดือน 11 จะเข้าเดือน 12 นะคะ บรรยากาศตอนเช้าก็มีหมอกเนาะช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศก็จะอยู่ประมาณ 1 องศาถึง 6 องศาเนาะบางวันก็มีอากาศติดลบ แต่ก็เพิ่งมีอากาศติดลบนะคะ วันนี้โมนาพาดูนอกบ้านเนาะเราเริ่มติดไฟแล้วนะคะ ไฟนอกบ้านนี่ก็คือฝีมือคุณลุงนะคะ ออกแนวว่าเธอถ่ายวิดีโอฉันอีกแล้วมีออกแนวจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บบ่นนะคะคำว่าบ่นเนาะฝรั่ง ตกดึกก็จะเป็นประมาณตอนนี้ทดลองไฟก่อนนะคะ อันนี้คือไฟต้นคริสต์มาสเนาะสีเขียว ซื้อมาในราคาถูกค่ะ ก็คือโมนาชอบซื้อของราคาถูกนะคะ ก็คือเขามีเดือนธันวามกราโมนาก็เตรียมซื้อของถูกเขาจะโละลงมาเนาะแล้วเราก็ไปคอยซื้อของปีที่แล้วเรามาติดปีนี้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ติดแล้วอันนี้คือไฟตอนกลางคืนนะคะ ก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ Merry Christmas ส่วนมากก็จะมีโทนสีเขียวกับสีแดง สีส้มนะคะเนาะก็จะโทนประมาณสีนั้น อันนี้ยามค่ำคืนค่ะ หลังคาปีนี้ลุงติดไฟรอบบ้านเลย ปานบ้านมีเด็กเนาะแต่เปล่าหรอกค่ะ เราก็อยู่กันสองคนตายายนะคะ แต่ก็อยากติดไฟเนาะวันนี้นอนหลับรู้สึกว่าจะเป็นวันอาทิตย์นะ ลุงก็เลยมา นอนหลับแล้ว5 โมงก็มืดแล้วค่ะ ลุงโมนาตื่นมาก็ลุงก็เรียกออกมาดูไฟนะคะ ก็จะอยู่ในสภาพประมาณแบบนี้เลยค่ะ
ว้าว วันนี้เป็นวันแรกที่เราเปิดไฟหลังคานะคะ เทศกาล แสงสี ไปดูหน้าบ้านไปดูหน้าบ้านกัน มืดๆหน่อยนะคะ ดูบ้านฝั่งตรงข้าม Ah, det er næste hus, det har også.
บ้านข้างๆเขาก็เริ่มเปิดไฟแล้วเหมือนกันนะคะ จะมีประดับตกแต่ง เริ่มตกแต่งไฟหลังคาบ้านกันเนาะ แล้วก็บางบ้านถ้ามีต้นไม้หน้าบ้านเขาก็ จะประดับที่ต้นไม้ เอาหลอดไฟไปวางคลุมที่ต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นพุ่มต้นไม้สวยๆค่ะ Merry Christmas ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขในเดือนที่มีความสุขเนาะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas